อ่ะวันนี้พี่เดซี่นะได้ติดตามข่าวสารของคุณกันจอมพลังกับน้องไอซ์รัชนกใช่ไหมพรรคส้มอ่ะ ต้องบอกว่าพี่เดซี่ได้เข้าไปอ่านแล้วรู้สึกว่าโอ้โหมันเมามันมากๆเลยนะงานนี้ต้องบอกว่าประชาชนได้ประโยชน์เต็มๆมันไม่แปลกหรอกที่ หลายคนหรือโดยเฉพาะพรรคส้มจะมองว่าคุณกันจอมพลังมีความสนิทสนมกับพรรคการเมือง แน่นอนล่ะ มันก็เป็นพรรคการเมืองที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับพรรคส้มอย่างแน่นอน ถึงแม้ว่าวันนี้พรรคส้มจะเลือกฝั่งอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ตามแต่เชื่อว่าจิตลึกๆใจลึกๆแล้วเขาก็ยังอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเขาเหมือนเดิม มันปฏิเสธไม่ได้เลยที่คุณกันจอมพลังจะไม่ถูกมองว่าสนิทกับ คุณ ธรรมนัส ก็เพราะคุณธรรมนัสเขา งานแต่งคุณกันน่ะ คุณธรรมนัสก็ไปเป็นประธานใช่ไหม แล้วก็มีภาพอีกหลายๆครั้งที่เดินตามคุณธรรมนัสมีภาพถ่ายคุณธรรมนัส เพราะฉะนั้นแน่นอนแหละไม่ต้อง มันเลี่ยงไม่ได้อะ ที่หลายคนจะคิดว่า คุณกันจอมพลังเนี่ย เป็นคนสนิทสนมของคุณธรรมนัส ซึ่งคุณธรรมนัส แต่ก็ไม่แปลกนะ ที่คนดังหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็น คุณกันจอมพลังหรือพี่บุ๋มปนัดดาหรือ ใครอีกหลายๆคนที่เป็นนัก นัก ช่วยเหลือ ประชาชนเนี่ย ที่เขาจะสนิทกับพรรคการเมือง มันสนิทได้ ไม่ใช่มันสนิทไม่ได้ เข้าใจไหมคะทุกคนสามารถสนิทกันได้ แล้วแต่แต่ถ้าสนิทแล้ว มันจะทำยังไงรักษาระยะห่างยังไงให้คนให้ประชาชนน่ะหรือฝั่งการเมืองฝั่งตรงข้ามไม่มองว่า คุณเป็นคนของ ฝั่งไหนหรือเป็นคนของพรรคไหน การเป็นจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นพี่บุ๋มปนัดดาหรือจะเป็นคุณ กันจอมพลังหรือจะเป็นพี่หนุ่มกรรชัยต่างๆที่ต้องบอกว่าบุคคลเหล่านี้นี่เป็นบุคคลที่สังคมเชิดชูนะ สังคมเชิดชูเพราะช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากช่วยเหลือคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม ช่วยมาตลอดช่วยมาทั้งประเทศและจะบอกว่าคดีต่างๆเคลียร์ได้ก็เพราะ บุคคลเหล่านี้คดีต่างๆได้รับความยุติธรรมก็เพราะบุคคลเหล่านี้เพราะฉะนั้นไม่แปลกถ้าบุคคลเหล่านี้จะสนิทกับนักการเมืองพรรคใดพรรคหนึ่ง คุณกันจอมพลังทำ ทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติดีเยี่ยม เอาตรงๆไหมถ้าคุณกันจอมพลังเนี่ย ลงเลือกตั้งเนี่ย ชนะขาดลอย และเผลอๆนะถ้าคุณกันจอมพลังเนี่ยตั้งพรรคการเมืองเนี่ย เชื่อไหม คุณกันจอมพลังอาจจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยซ้ำไป เพราะแฟนคลับเหนียวแน่นมาก แฟนคลับเยอะมาก แต่สิ่งที่น้องไอซ์รัชนก ตั้งคำถามให้กับสังคม ว่า เหตุใดบริษัทของคุณกันจอมพลังเนี่ย ถึงได้ งาน จากกระทรวงเกษตรเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งมีคุณธรรมนัสเนี่ยเป็นรัฐมนตรีอยู่ ทำไมถึงได้หลายงานหลายงานมาก และ ก็มีการตั้งคำถามว่า เงินบริจาค ที่กันจอมพลังได้ไปอ่ะ ให้มาเปิดเผยบัญชีได้ไหม ซึ่งเป็นเรื่องปกติอ่ะถ้าเป็นเงินบริจาคแบบ บริจาคหมูบริจาคหมาบริจาคแมวอะไรอย่างเงี้ยอาหารหมาอาหารแมวก็คงไม่มีใครอยากตรวจสอบหรอก แต่เผอิญว่าการบริจาคของคุณกันจอมพลังเนี่ยมันระดับประเทศไงโอ้กระแสมันร้อนแรงอ่ะ มันก็ต้องมีคนตั้งคำถามในเรื่องของการ ความโปร่งใสของเงินบริจาค เป็นเรื่องปกติ แยกแยะนะสิ่งที่คุณกันจอมพลังทำให้กับประเทศชาติดีเยี่ยมเป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนเรื่องของเงินบริจาค ก็เปิดเผยก็ได้ไม่เห็นเป็นไรเลย จริงไหมเราโปร่งใสกันอยู่แล้วและพี่เดซี่ก็เชื่อว่าคุณกันจอมพลังโปร่งใสอยู่แล้วเขาทำงานให้กับประเทศทำงานเพื่อสังคมมาเนี่ยแบบ ให้ไป ให้สิบดาวเลยอ่ะ ให้ร้อยดาวพันดาวเลยอ่ะเป็นคนที่ดีมากๆส่วนน้องไอซ์รัชนก พรรคส้ม เขาก็ทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ ก็ทำหน้าที่ตัวของตัวเองเป็นตัวแทนของสังคมอีกด้านหนึ่งที่ออกมาตั้งคำถาม วันจันทร์นะ วันจันทร์นี้หลายคนจับตามองนะที่รายการของคุณสรยุทธ์ว่า ไอซ์รัชนกกับกันจอมพลังจะปะกันหรือเปล่า